กินขนมจีน ขนมจีนน้ำยา ผักเพิ่นก็มีกะหล่ำเนาะ เอาเพิ่มพริกผง ย่านบ่เผ็ด <laughs> เพิ่มพริกผงลงไป มันหลาย ตอนแรกใส่จาน บัดนี้ใส่พาข้าว คนซะก่อนแม่ คนซะก่อน ข้าวปุ้น ขนมจีนเรา เส้นยาวเหนียวนุ่มเด้ โอ้ย เมาลง แซ่บ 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 ลูกชิ้นปลา ขาไก่เนาะ ขาไก่ หุบไปหุบมา เส้นเข้าดังเลยเนาะ กะหล่ำซอย ลม ลมว่อยๆ ลมแบบนี้ มันเป็นได้สองอย่างเนาะพี่น้องนะ อาจจะเป็นลมขัดฝนหรือว่าลมแล้งเนาะ ขาไก่เฮานี่ เพิ่นว่ามีคอลลาเจน แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าบดดอกพี่น้อง เดี๋ยวฟันจะหัก ข้าวปุ้นนี่กินยามใดก็แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก <laughs> ถ้าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่แซ่บ แม่น ของแซ่บอยู่กับผู้มัก บ่คักปานใด บ่ได้ใช้มือ แซ่บคัก แซ่บคัก